สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Chookaearth อีกแล้วนะคะ ตอนนี้ก็หาเวลานะคะมาทำคลิปให้แล้วค่ะ วันนี้เราจะพูดถึงปัญหาในการปลูกพืชนะคะ อันนี้ได้มาจากหนังสือดอกไม้กินได้นะคะ เขาค่อนข้างบอกไว้ละเอียดเลยนะคะ วันนี้จะนำมาแชร์กันค่ะ จริงๆปัญหาในการปลูกพืชอะนะคะ มีเยอะมากเลยทั้งปัญหาภายในของต้นไม้เองเนาะหรือไม่ก็ปัญหาภายนอกนะคะ สภาพแวดล้อมศัตรูพืชโรคต่างๆนะคะอ่ะวันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันค่ะ ก่อนที่เราจะปลูกพืชเนาะเราก็อยากให้ป้องกันปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นได้ก่อนนะคะ เริ่มจากการให้เราเลือกปลูกพืชที่เหมาะสมกับสภาพอากาศนะคะ ก็ไม้ในบ้านเราเนี่ยถ้าหากว่าเราอยู่ในประเทศไทยเนาะก็จะมีไม้ดอกไม้ประดับที่เหมาะสมนะคะ ปลูกในบ้านเราได้ หรือดูดีๆว่าไม้ชนิดนั้นนะคะ อยู่แดดหรืออยู่ร่มนะคะ หรือบางทีไม้บางชนิดนะคะ ก็อาจจะต้องทดลองว่าเหมาะกับมุมนั้นไหมหรือเหมาะกับมุมนี้ไหมพืชบางชนิดเนี่ยเขาบอกกันมาว่าอยู่แดดครึ่งวันเนาะแต่เราก็เอ้ยลองดูซิมุมนี้แดดครึ่งวันเช้าได้ไหมมุมนี้แดดครึ่งวันบ่ายสวยกว่าไหมนะคะ ถ้าไม่สวยเราก็อาจจะย้ายกุหลาบเนี่ยเป็นหนึ่งในตัวอย่างที่ชัดเจนเลยนะคะว่าเราจะต้องทดลองเขานะคะว่าเขาชอบมุมไหนของบ้านเรามากกว่านะคะ เพราะว่ากุหลาบหลายพันธุ์ก็ไม่เหมือนกันนะคะเขาทดลองเขาปรับปรุงสายพันธุ์มาให้ไม่เหมือนกันนะคะ บางทีก็เหมาะกับมุมนี้มุมนั้นนะคะ ก็ลองปรับดูอย่าเพิ่งยอมแพ้นะคะสิ่งที่เราจะต้องเตรียมนะคะก็คือต้นพันธุ์ที่แข็งแรงนะคะ รู้ได้ยังไงว่าต้นพันธุ์แข็งแรง เวลาสมมติว่าเราไปซื้อต้นไม้เนี่ยถ้าสมมติเราเป็นมือใหม่เนาะเราไม่แนะนำให้ซื้อแบบเป็นถุงดำเพราะว่าแบบนั้นอะรากเขาก็มีในระดับหนึ่งเนาะแต่ยังไม่เยอะเท่าไหร่ แนะนำให้ซื้อที่เป็นกระถางไปเลยนะคะ จะได้แข็งแรงนะคะ ให้ดูว่ารากเยอะนะใบเนี่ยเยอะเต็มต้นนะคะ ก็จะเป็นต้นที่แข็งแรงเนาะเซลล์ยังไม่ถูกทำลายไปค่ะ เตรียมดินนะคะ เราเคยปรุงดินมาให้ดูแลหรือตามช่องต่างๆตามเว็บไซต์ต่างๆนะคะ ก็จะมีบอกเนาะว่าดินที่ดีเป็นยังไงนะคะ คือเราอะเคยเห็นคนที่เขาขายดินพรีเมียมอะค่ะ อยู่ในแอปส้มแอปฟ้าใน Facebook อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เราเคยซื้อมานะแล้วก็แบบช่วงไหนที่ไม่มีเวลาปรุงดินเองนะคะ แล้วก็เอามาผสมกับกาบมะพร้าวอีกทีนึงนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้ดินเขาเนี่ยแน่นจนเกินไปนะคะอ่ะต่อไปนะคะ ถ้าใครอยากจะปลูกในแปลงเนาะก็เตรียมแปลงปลูกให้ดีนะคะ แล้วก็อย่าลืมดูว่าต้นไม้ชนิดนั้นของเราเนี่ยนะคะ เหมาะกับตำแหน่งไหนดินแบบไหนสภาพอากาศแบบไหนน้ำแบบไหนด้วยนะคะ สมมุติว่าเราอยากปลูกพืชที่ไม่ยุ่งยากมากเกินไปนะคะ ในการดูแลกำจัดศัตรูพืชนะคะ อันนี้อยากให้ทราบเอาไว้ก่อนที่เราจะเริ่มปลูกเลยค่ะ ให้เราปลูกพืชหลายชนิดนะคะ ปลูกพืชหมุนเวียน สมมติว่ามีแค่ชนิดเดียวเนาะก็อาจจะทำให้แมลงหรือศัตรูพืชบางชนิดเนี่ยก็จะเยอะเกินไปนะคะ แต่ว่าถ้าหากว่ามีพืชหมุนเวียนเนาะก็จะช่วยกันนะคะ ปรับสมดุลทางระบบนิเวศได้มากขึ้นค่ะ ดูจากอันนี้ก็คือถ้าคนที่ไม่มีเวลาเนี่ยก็จะยากนิดนึงนะคะ เขาบอกว่าเวลาที่เราปลูกต้นไม้เนี่ยอย่างสวนของเราก็เหมือนกัน เราต้องมีเวลาเนาะในในการมาดูแลอยู่เสมอเลย เวลาที่เรามาเลือกต้นไม้เนี่ยเราก็ต้องคอยดูคอยสังเกตว่ามีแมลงไหมมีเพลี้ยไหมนะคะ แล้วก็ถ้าหากว่าเพิ่งเจอน้อยๆเนี่ยมันก็จะง่ายแล้วนะคะ นอกจากเวลาในการดูแลแปลงปลูกแล้วนะคะ ก็จะต้องแบ่งเวลานะคะมาตัดแต่งเนาะเพราะว่าถ้ากิ่งแน่นเกินไปเนี่ยมันก็จะทำให้มีแมลงมีศัตรูพืชมานะคะ แล้วก็ต้นไม้ไม่สวยด้วยนะคะ ถ้ามันแน่นเกินไป ด้านในของเขาก็จะไม่ได้รับแสงแดดด้วยค่ะ ส่วนตัวห้ามตัวเบียนเนี่ยก็เป็นมิตรกับต้นไม้ของเรานะคะ คอยช่วยกำจัดศัตรูพืชก็ถ้าเจอก็ให้อนุรักษ์ไว้นะคะ สิ่งที่ต้องเตรียมอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือไตรโคเดอร์มาแล้วก็ บี ที นะคะ ที่จะเป็นสารชีวพันธุ์นะคะ ไม่ใช่สารเคมีเนาะจะมาช่วยกำจัดแหล่งของเราสมมติเราปลูกผักปลูกดอกไม้กินได้นะคะ หรือปลูกไม้ดอกที่เราไม่ได้อยากให้มีสารเคมีนะคะ อันนี้ก็เป็นประโยชน์มากเลยค่ะ กรณีที่ระบาดมากนะคะ เขาก็ให้ใช้ไฟใช้กาวดักใช้น้ำฉีดพ่นนะคะ อย่าให้ไปถึงจุดนั้นเลยเนาะเราก็ค่อยๆดูแลเขาไปค่ะอ่ะเรามาเข้าถึงปัญหาที่หนึ่งที่เกิดขึ้นกับการปลูกต้นไม้ของเรานะคะ ก็คือใบไม้เหี่ยวเฉาต้นเหี่ยวเฉานะคะ มันเกิดได้จากสามกรณีนะคะ กรณีที่หนึ่งเลยดินของคุณเนี่ยแน่นเกินไปทำให้น้ำเนี่ยมันอยู่แค่แบบกลางๆกระถาง ไม่ลงไปถึงรากนะคะ รากก็เลยไม่ได้กินน้ำต้นเหี่ยว สองไม่ได้น้ำเลยนะคะ แบบหรือได้น้ำแต่ไม่เพียงพอนะคะ อากาศร้อนมากอย่างช่วงเมษาที่ผ่านมานะคะรดเท่าไหร่ก็แห้ง ต้นไม้ก็เหี่ยวง่ายนะคะเวลาเราปล่อยให้ต้นไม้เหี่ยวเยอะๆเนี่ยเซลล์ก็จะถูกทำลายนะคะ หรือรดน้ำมากเกินไปนะคะทำให้รากเน่าโคนเน่า ทุกคนลองนึกถึงดินนะคะที่มันแน่นแน่นในกรณีที่เราสามารถรดน้ำให้มันถึงรากได้แหละ แต่มันไหลลงไปด้านล่างไม่ได้ไหลระบายออกไม่ได้นะคะ มันอย่างเช่นแบบถ้าใช้ดินล้วนเลยนะคะ ก็มีโอกาสสูงที่น้ำจะขังอยู่ด้านใน แล้วก็ทำให้รากเนี่ยมันโดนจมอยู่ในน้ำนะคะทำให้เกิดเชื้อราตามมา หรือบางท่านที่ใช้วัสดุอุปกรณ์ในการมารองก้นกระถางเนาะเดี๋ยวให้ดูสมมติว่าเราเอาอะไรมารองก้นกระถางใช่ปะมันก็ทำให้รากออกมาตรงนี้ไม่ได้นะคะทำให้เขาก็คือแน่นอยู่ข้างในอ่ะแล้วก็น้ำมาไหลออกมาไม่ได้นะคะ ต่อให้รูเขาใหญ่แค่ไหนก็ไม่ต้องกังวลนะคะ ดินนะคะที่เราใส่เข้าไปกับมะพร้าวเนี้ยมันไม่ร่วงออกมาเพราะว่าเออเขารวมมวลกันอยู่อ่ะเข้าใจใช่ไหม <laughs> มันก็เลยทำให้ไม่ร่วงออกมาไม่ต้องกังวลนะคะ สิ่งที่น่ากังวลมากกว่าก็คือน้ำมันจะท่วมอยู่ข้างในนะคะทำให้เกิดเชื้อรารากเน่า แล้วโคนก็จะเน่าด้วย สังเกตง่ายๆเดี๋ยวให้ดูสมมุติแล้วกันนะคะ สมมติว่ารากเน่าดูยังไง สังเกตง่ายๆนะคะ ใบตรงโคนตรงนี้จะเหลืองนะคะ แล้วก็เหี่ยว แล้วก็โคนที่ติดชิดตรงนี้ค่ะ เขาจะเริ่มช้ำแล้วก็เป็นสีน้ำตาล อันนั้นก็ลองดูว่าอ๋อน่าจะรากเน่าแล้ว ให้เรารีบแก้ไขก่อนที่จะแก้ไม่ได้นะคะ แก้ไขขั้นแรกเลยก็คือให้เปลี่ยนดิน เปลี่ยนดินเสร็จอาจจะแค่ช่วงแรกนะคะที่ยังไม่มีเชื้อรามากินเนาะก็จะเป็นช่วงที่แค่รากเน่าเนี่ยอันนี้ก็แก้ไขได้ทันนะคะแค่เปลี่ยนดินแล้วก็ลองตัดแต่งเขานะคะให้พอเกิดยอดใหม่เนี่ยเราก็จะทราบแล้วว่าอ๋ออันเนี้ยก็คือแก้ไขทันแล้วนะคะก็เกิดยอดใหม่ขึ้นมาให้แล้วแล้วก็อยากให้ใช้ไตรโคเดอร์มานะคะในการผสมดินเพื่อป้องกันเชื้อราด้วยค่ะแล้วก็ใช้ปูนขาวก็ได้นะคะแต่ถ้ามันหนักแล้วเนาะก็ต้นนั้นก็ควรจะทิ้งไปเลยนะคะพอเชื้อราเข้ามากินแล้วเดี๋ยวจะ เอ่อระบาดไปที่ต้นอื่นค่ะการปลูกต้นไม้เริ่มต้นใหม่ได้เสมอนะคะเพราะว่าต้นไม้เนี่ยไม่แพงแล้วก็เราว่าทุกการปลูกต้นไม้แล้วมันตายอะค่ะก็จะเป็นการเรียนรู้ด้วยนะว่าอย่างเงี้ยไม่ควรทำนะคะโรคต่อมานะคะเป็นโรคแอนทรคโนสนะคะจากเชื้อราอันนี้เราว่ามันน่าจะเกิดในไม้ผลเนาะที่เป็นไม้ใหญ่ๆถ้าใครปลูกแล้วเจอแบบนี้นะคะก็ก็เป็นเชื้อราเหมือนกันซึ่งเชื้อราเนี่ยเราก็ใช้ไตรโคเดอร์มานะคะหากว่าช่วงไหนอากาศร้อนชื้นเนาะแล้วเวลาเรารดน้ำแล้วน้ำมันไม่แบบไม่ระเหยออกไปนะคะมันก็อาจจะทำให้เกิดเชื้อราแล้วก็ทำให้เกิดโรคนี้ได้ค่ะต่อไปโรคราน้ำค้างนะคะพอมีความชื้นสูงใช่ไหมฝนตกพรำๆหมอกลงจัดนะคะไม้ดอกอายุสั้นที่เราปลูกไว้เนาะก็อาจจะเป็นพวกกระดุมทองบานชื่นที่เขาแบบเหี่ยวเราอาจจะมาเห็นเขาตอนเหี่ยวแล้วเนาะก็ลองมาดูว่าใบเขาเนี่ยเป็นราน้ำค้างหรือเปล่านะคะถ้าเป็นก็อยากให้เออเอาไปไกลๆเนาะเดี๋ยวเพื่อนจะติดด้วยก็ใช้ ไตรโคเดอร์มาเหมือนเดิมนะคะมาช่วยกันเพราะว่าถ้าหาว่าต้นหนึ่งเป็นเนาะแล้วเราไม่ได้สนใจเราไปติดเพื่อนเนาะคนอื่นนะก็จะเสียกันไปหมดเลยนะคะต่อไปค่ะเพลี้ยไฟเพลี้ยไฟเนี่ยเราเจอบ่อยในมะลิกุหลาบนะคะที่ดอกเขาไม่บานเนาะพุดก็เคยเห็นนะที่แบบดอกไม่บานแล้วก็ร่วงไปเลยแล้วก็ใบหยิกนะคะมะกะเล็ดก็เคยเจอสิ่งที่เราทำส่วนตัวคือเราตัดไอ้ตรงหยิกเนี่ยไปทิ้งนะคะไปทิ้งเลยนะไกลๆแต่ถ้าแบบทั้งเต็มทั้งต้น <laughs> บางทีเราก็ทิ้งไปเลยนะคะทั้งต้นเลยหรือถ้าน้อยๆเนี่ยถ้าเป็นแบบต้นที่ปลูกลงดินแล้วไม่สามารถที่จะเอาไปทิ้งได้นะคะก็ฉีดพ่นนะคะน้ำฝอยๆให้เขาหลุดออกไปแต่ส่วนตัวไม่ค่อยจะแบบฉีดฝอยหรอกเพราะว่ากลัวว่าจะไม่หมดนะคะก็ตัดเลยเพราะว่าไม่ค่อยเสียดายเวลาตัดเนี่ยเขาจะขึ้นใหม่มาสวยค่ะต่อไปเพลี้ยแป้งเพลี้ยแป้งเนี่ยเป็นเพลี้ยที่เราเจอมากที่สุดนะคะเราเจอเจอในมาการเร็ตเหมือนกันแล้วก็เจอในพุทซ้อนนะคะอ๋อแล้วก็ชบานะคะที่เจอบ่อยมากเพลี้ยเนี่ยเขาจะมากับมดนะคะคือเพลี้ยเนี่ยเขาจะอื้อออกมาใช่ไหมแล้วก็มดอาจจะมากินอื้อเพราะอื้อของเพลี้ยนะเขาจะหวานเขากินน้ำเลี้ยงในในต้นไม้นะคะขั้นแรกเนี่ยถ้าสมมติเราเจอเพลี้ยแป้งน้อยๆเนาะแล้วก็หยิบออกไปได้เลยนะคะเวลาหยิบออกไปเนี่ยถ้ามันไม่เยอะเกินไปอ่ะเขาจะไม่แพร่พันธุ์มากขนาดนั้นนะคะแต่ถ้าเยอะแบบเต็มต้นแล้วอย่างเงี้ยก็ฉีดน้ำเป็นละอองนะคะให้ตัวเขาหลุดออกไปได้เลยแต่ว่าเราอะถ้าสมมติว่าเราเจอแบบต้นไหนที่ไม่ได้ดูนานๆแล้วเพลี้ยเยอะๆเราก็ต้องตัดนะคะตัดกิ่งนะแล้วก็เอาไปทิ้งเลยเพราะว่าถ้ามันเยอะมากขนาดนั้นนะคะแปลว่าเขาจะกินน้ำเลี้ยงในใบให้ใบหยิกแล้วก็ไม่สวยแล้วนะคะชบาเนี่ยเจอเยอะจริงๆต่อไปหนอนนะคะหนอนเนี่ยก็เจอบ่อยแต่ว่าไม่ได้เจอนานนะไม่ได้เจอตัวโตเพราะว่านกเขาก็จะกินไปหมดนะคะ ถ้าหากว่าที่บ้านมีหนอนเนี่ยก็วิธีสังเกตหนอนนะคะ ก็คือใบเขาจะแหว่งนะคะแล้วก็ใบเนี่ยใบต้นไหนที่แหว่งมากๆนะคะ ให้ลองสังเกต คือช่วงนี้ไม่เจอหนอนเลยนะคะ เพราะว่านกเนี่ยน่าจะอดอยากปากแห้ง <laughs> กินไปหมดเลย สมมติเจอที่พุทธใช่ไหมใบของพุทธเนี่ยเขาก็จะแหว่งออกไปให้เราดูนะ สมมติว่าเรามีต้นพุทธอยู่ประมาณ สี่ห้า ต้นนะคะ เขาจะไม่ไปไหนหรอกเขาจะอยู่ประมาณใต้ใบไงค่ะ ลองดูทุกใบเลยนะคะเขาจะซ่อนอยู่ แต่หนอนของพุทธตัวใหญ่นะทุกคนแบบไม่ต้องตกใจ นกก็เป็นปัญหานะคะ สมมติว่าเราปลูกกะเพราหรือว่าปลูกต้นอ่อนนะ ก็ไม่ค่อยรอดนะคะ นกก็จะมากินหมด แต่ว่าเราแก้ปัญหานี้ด้วยการให้อาหารเขานะคะ เราไปซื้ออาหารนกมาแล้วก็ให้เขากินนะคะเขาจะมากินเขาจะชอบกินอาหารมากกว่าที่จะกินผักพวกนั้น ที่เขากินผักพวกนั้นเพราะว่าเขาหิวนะคะ แล้วก็หอยทากก็เยอะ หอยทากเนี่ยเป็นอะไรที่เยอะมาก เยอะจนแบบคือเดินเหยียบแล้วเดินเหยียบอีกก็ยังแบบไม่หมดนะคะ เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะเราไม่ได้แก้ปัญหาเขาอย่างจริงจังเนาะเขาจะไปชอบไปอยู่ในที่ชื้นๆนะนะคะ เวลาที่ไปซื้อต้นไม้มาเนี่ยเขาก็จะมากับคือแบบ import มาจากหลายๆสวนมาก ถ้าสมมติว่าเราเจอนะให้เราหยิบออกไปทิ้งที่อื่นนะคะ คือเห็นเขาว่ากันว่านะปูนขาวเนี่ยถ้าโรยอ่ะมันจะกันหอยทากได้ทุกคนใครเคยลองบอกหน่อยสิเรายังไม่เคยลองเหมือนกันนะคะ จบแล้วนะคะสำหรับปัญหาการปลูกพืชนะคะ ใครมีปัญหาที่นอกเหนือจากนี้นะคะ ก็ลองคอมเมนต์มาดูนะคะ ต่อไปตัวห้ามตัวเบียนนะคะ ตัวห้ามตัวเบียนก็ตอนนี้ก็มีการเลี้ยงกันใหญ่โตนะคะ เพื่อให้มาช่วยกำจัดศัตรูพืชในสวนในแปลงผักของเรานะเพื่อให้เราไม่ต้องใช้สารเคมี ตัวห้ามเนี่ยอธิบายง่ายๆนะ ก็คือเป็นแมลงบางชนิดนะคะ ที่กินแมลงไม่กินพืชนะคะ กินโปรตีนอย่างเดียวเลย อย่างเช่นแมลงปอแมลงปีกแข็งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ บางตัวก็จะเป็นตอนเด็ก บางตัวก็จะเป็นตอนโตนะคะ เป็นตัวห้าม ตัวเบียนะคะก็จะเป็นพยาธินะคะ เป็นพยาธิที่ไปชอนไชอยู่ในตัวของแมลง เพื่อที่จะให้แมลงตัวนั้นตายไปนะคะ คล้ายๆแบบเล่นของอ่ะ แบบไปกินเนื้อในนะ แล้วก็ตาย เพราะฉะนั้นถ้าเราศึกษาให้ลึกลงไปนะคะ แล้วก็นำตัวห้ามตัวเบียนมาอยู่ในสวนของเรา ก็จะทำให้เราไม่ต้องใช้สารเคมีนะคะ แล้วก็ช่วยควบคุมปริมาณของแมลงที่เป็นศัตรูพืชของเราไปได้ค่ะก็วันนี้ก็ขอบคุณหนังสือดอกไม้กินได้นะคะ ที่นำข้อมูลดีๆนะคะ มาให้เราได้อ่านนะคะ แล้วก็มาแชร์ให้ทุกคนได้ทราบในวันนี้นะคะใครมีปัญหาเพิ่มเติมนะคะ ก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ไว้ด้วยนะคะ วันนี้ Chookaearth ไปก่อน สวัสดีค่ะ